นี่นะครับทุกคนเรากำลังจะไปตลาดกันนะครับ
สวัสดีครับผม ARNOLD_story
นี่ FC ช่อง
วันนี้เราจะมา
เอาลังกระดาษมา
พาไปนะครับ เที่ยวตลาดที่ลุมเบกนะครับ
นี่
จะเป็นยังไงจะไปเดี๋ยว
FC นี่ <laughs> งานนี้ผมคงไม่ต้องพูดแล้วครับผมคงจะโดนยึดช่องมาแล้วตอนนี้ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ออกจากหน้า main gate นะครับ ประตูแคมป์มาแล้วนะครับกำลังจะมุ่งหน้าสู่ตลาด ลุมเบก ถึงร้านแลกตังค์แล้วนะครับ ร้านจะเป็นร้าน ค้าส่งนะครับ เหมือนประเทศไทย ชื่อร้านพีระมิดนะครับ
ใครอยากซื้อชุดอะ แลกเป็นเงินเปล่านะร้านไม่รับเงินดอน
ครับทุกคนก่อนจะเข้าตลาดเราก็ต้องแลกตังค์นะครับ
ไอ้ดำ ก็ไอ้เพชรอะ ไปพูดว่า fuck you man แปลว่าอะไร
ไหนพี่เกมโชว์ตังค์กันดิ
ฟอนครับ
ตอนนี้ก็เข้าสู่ตัวตลาดแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศในตลาดมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ คุยโทรศัพท์กัน
โรงแรมซื้อเสื้อผ้าอนุสรณ์เนี่ย เอาไป
สำหรับร้านแรกที่เราแวะนะครับ จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับ จะเป็นเสื้อผ้าลายพื้นเมืองต่างๆนะครับ ร้านเสื้อผ้านะครับทุกคน นี่นะครับเจ้าตัวนี้ที่เพื่อนผมฝากซื้อนะ นำทีมโดยพบนะครับพบส่วนแยกเมืองรุเบกเรา How much please? How much? Seven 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 วัน โอเค
เซเว่นอะไรเซเว่นอะไร
7 ดอน 7,000นี่นะครับ ซื้อแล้ว อย่า
แต่ว่าตัว7,000เปล่าก็ตีว่า
โดนซื้อเหรอ
3 ครับ
เพื่อนผมฝาก
อ๋อชุดนี้เลย
อืม
ตัว300 กว่าบาท
ไอ้สีเขียวสวยว่ะพี่
เนี่ยมาช้อปปิ้งกันนะครับเนี่ยนะครับก็
เจ็บแล้วมากเลย
เออข้างในก็มีนะครับทุกคน เอ้ยสีส้มนี่ก็สวยพี่ เอ้ยสีนี้สวย <laughs> 7,000 7,000 อ๋อเนาะ อืม เอาไหมใส่เล่นไหมใส่นงใส่นอน 7,000
ต้องมากี่ชุดอ่ะ
เอาชุดเดียวของเพื่อนผมจะอันเนี้ยผมว่าจะเอาอยู่ตัวเนี้ย
เฮ้ย beautiful นี่ beautiful แค่ตัวนี้สวยอ๋อนี่ก็ beautiful ก็อุดหนุนเขาหน่อยนะ เฮ้ยอุดหนุนหน่อยนะ
โดนมาหลายชุดแล้วครับ
โอเค
<laughs> เดี๋ยวว่าจะเอาสักสองชุดครับ ผู้กองเอาเหมือนกันนะครับ <laughs>
แบงแบง
อ่า ดิ 13 13 อ่า <laughs> เอาสองชุด เวทเวทเวท
ทีนี้ก็สวยนะตัวที่นนท์ มีให้เลือก
นี่ไงมีตัวนี้กับตัวนี้ที่ผมเอาแล้วมีอีกมีเลือก
ที่นนท์เอาแล้วใช่ไหม
ใช่
สวยตัวนี้ สีแจ่มดีครับสีโดนใจ
แต่มันดีมากเลยนะมีสีม่วง
จัดเลยครับผู้กอง ครับตอนนี้เราก็ถึงตลาดตัวตลาดกันแล้วนะครับ
ได้พี่
อันนี้ก็จะเป็นไม้สีฟันของชาวพื้นเมืองนะทุกคน ถ้าใครเคยติดตามหมู่น้อยออนทัวร์นะครับ ก็คงจะจำได้ว่ามันใช้งานยังไงนะ
Toothbrush
แต่สำหรับวันนี้ผมขอผ่านก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมเพิ่งแปรงฟันมานะครับ
What is name call? What is name? ไป อ๋อ 500 You call what's name? What's name is that? With นนท์อยากลองอ่ะ
ไม่ไม่
โอเค thank you.
โอเค thank you.
ต่อมาก็จะเป็นร้านขายเครื่องครัวเครื่องใช้ต่างๆนะครับทุกคน จุดประสงค์หลักในการมาตลาดครั้งนี้ของเราก็คือนี่แหละครับ มาซื้อเครื่องครัวพวกจานชามช้อน
ยังไงพี่
แล้วผมก็เพิ่งรู้นะว่าพวกเครื่องครัวพวกเนี้ยมันเป็นสารระเหยทุกคน ยิ่งอยู่ไปมันยิ่งหายไปเรื่อยๆครับ This how much?
75 plus 7.
อ๋อ 7,000 7,000โอ้ <laughs> โอเค 7,500 7,000 ต่อไป10 <laughs> ว่าสิ ไหน
จานชามอันละดอน
ที่นั่งไง 8,500
สั้น
ไปให้เด็ด สองอันร้อน
สองอันดอนได้อยู่สองอันดอนเนี่ย อันดอน
อันนี้ 6 ดอน
แก้ววายมีไหมเห็นไหมเห็นแก้ววายไหม เจอแก้ววายมั้งอย่างพี่ Excuse me.
นี่สามอัน
โอ้ How much? มันไฟ โอ้ 1.5 ดอล
ก็ได้อยู่
เล็ก ดูร้านอื่นมีแก้วไวน์ปะ แก้วไวน์ร้านอื่นมีไหม โอเค Thank you, friend.
สวยร้านนี้ไงเต็มเลยวะสวยข้างใน
แก้วไวน์มีไหม
เต็มเลย
Excuse me. How much man? 2,000. โอ้
อะไรวะ โอ้ยอย่าแล้วแต่ แต่เตาหม้อไฟไม่มีนะ
เอ้ยผมเห็นอยู่นะถ่ายแล้วผมเห็นอยู่นะ
หม้อไฟเราอะ
เก้า ดอล เฮ้ย
ใช่เป็นหม้อเรา
ผ้าต้องโดนละผืนเท่าไหร่แฮม
ถามดิ เมื่อกี้มันต่อได้
6,000 6,000 6,000 ปาว
เออ
6,000 ปาว
สอง
ไหนขอดูหน่อย โอ้ยผ้าหนา
ได้ดิ
สวย
ผ้าดีเลย
เท่าไหร่
beautiful
6 ดอล
ก็ซื้อ
Two 10 10,000 two this two โอเค
This two 10
โอเคเอาจัดไป
เอาใครเอาอีกอันนนเอาจัด
สองไป
สอง
ไปสองผืน
อ๋อ
ลดจาก6เหลือ5
ผมเอาอันนึงก็ได้ อ่ะมันเลือกสี
สีไหนนี่
ไอ้นี่ก็สวยเนี่ย
คล้ายๆครับแต่ว่าเป็นเนื้อผ้าจะหนากว่า
ฝั่งนู้นก็มีนะฝั่งนู้นก็มีหมวก
ไม่นะถามแล้วที่เก็บเลย ใช่ภาพ
เอาเลย
สองอันดอน เอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยสองอันสิบ
ผืนละห้า
สองอัน
เออ ไอสิ
ผู้กองก็พาถึง สองอันดอนเหมือนกัน สองอันสิบอันละห้า
ลายผู้หญิงเลยนะ
แต่สีเมื่อกี้มันก็สวย สีฟ้านะฟ้าเหลือง
อีกมันว่าไป
อะไร พี่เอาไหนอันนี้
เราชอบอันไหนอ่ะ
แล้วแต่พี่เลือกก่อน
แต่ผมก็ชอบสองสีแล้ว
เอาไหน
ผมได้แล้วผมสีนี้อ่ะ สีเนี้ย มันก็มีมันก็สี
มีเหมือนกันนะ same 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 yeah
ลองดูก่อน
เดี๋ยวให้เขาเช็คก่อน Yeah. You check. Okay. Thank you, friend. Okay. แก้ววายแถวนี้ไม่ค่อย ทำไมมันหนาวหรือว่าไงซื้อเสื้อกันหนาวเนี่ย <laughs> อ๋อซื้อฝากที่บ้าน Really good.
<laughs> ชอบ
โอ้หน้านี่แท้
เอาละ
ร้อน
แต่ร้อนอะ
จะไม่ใส่ที่ไทยเหรอ
เสื้อมันสวยอยู่นะ ผ้ากำมะหยี่ปะ
สวยนะ How much per one? 18. 18.
8 ดอล
แต่น่าจะเป็นมือสอง
จะมองไม่เลยครับไม่กิฟเลย
เป็นสตั๊ดแฟชั่นไม่มีปุ่ม
<laughs>
ลองดูไปดิมันไม่มีปุ่มนะมันเป็นพื้นเรียบเป็นรองเท้า เนี่ยมีปุ่มแค่นี้ แค่สองคู่ข้างในไม่มีเลย
เนี่ย Again 25 2.5 ซื้อ
2,500 2,500 12 12.5 Yeah, from where? Double. โอเคโอเค
12.5
เท่าไหร่12
12.5
12
<laughs> แยกวัดใจ ใครจะไปก็ไป เอาดิ Hello friend this how much? $5 $5 500 5.5 ดอล เอาอ่ะ เอา5 ดอล 175 บาท $5 you okay? $5 you okay? $5 50 เอ้ย15ดูก่อนเช็คก่อน เช็คแน่นมา สีเขียวขี้ม้านี่ก็สวยพี่ ไปดอลละ 5,000 5,000 you okay? You check. Okay, thank you. 175 175 ดิ5 ดอล ตีเลย35นะ175ไปเลยถูก ไปไหนกันหมดอ่ะ
บ็อกเซอร์ก็มีนะ
เออ
กองแบงค์
เดินไปเดินมานะครับ เรามาเจอกับผบ.ส่วนแยกของเรานะครับกำลังนั่งต่อราคารองเท้าฟุตบอลอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูสเต็ปการต่อราคาของผบ.แล้วนะครับว่าจะเป็นยังไง
Is $22 or $22 is 22ให้อันเนี้ย เอาเปล่า โอเค เอาอีกไหมเอาอีกไหมมีใครอีกไหมที่จะได้ต่ออีก ไม่มีใครมีเงินเปล่าให้ยืมมั้งวะ ไม่มีอะ
หมดแล้วครับ
แต่เขารับเป็นดอลลาร์22 1 22 เอาไหม
How much friend?
สองมีตังค์แล้วเนี่ย คูณแล้วคูณ36 12 22นี่คูณ36ก็ตก700-800อ่ะ เนี่ย700เอาเปล่าไม่เอา เอาใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยเอาตังค์ไหมผมนะจ่ายให้ก่อน
Thank you.
ของชีวิตไม่รอดแล้วไม่รอด
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นร้านขายลำโพงบลูทูธที่ผมเคยมาซื้อนะครับทุกคน
พูดให้เขาเก่งก็ได้เลย
แต่ว่าวันนี้รุ่นพี่ผมเขา อยากได้ลำโพงบลูทูธเหมือนกัน
Hello friend.
ผมก็เลยพาเขามาซื้อร้านนี้เลย
Yeah.
เบ้
Okay. Speaker you is the best. Yeah.
Lucas?
Yeah.
Yeah, good, yeah.
My friend one speaker. Yeah.
The same?
Yeah. This เนี่ย
แต่
ดูได้ทุกตัว
เฮ้ยมีแบตเตอรี่
อ่า
เคสเนี่ยใครมีเคสโทรศัพท์
ขึ้นราคาเฉย
The same company like iPhone. This is the, you can see the iPhone.
<laughs>
The same your phone.
เอาใจซอยน้อันนี้แล้วมัน20อ่ะอันนี้มันบอก25
บอกดิบอก
20อ๋อ 25,000อาทิตย์ก่อนมันบอก20ครับอาทิตย์นี้มันบอก25
เนี่ยบอก23โอเคเอาเจ้าเหรอ
ได้23อ่ะ
Can you discount 20? The last week me he come back to the last week in the 20. Yes, you call me 20 last week.
How many piece you need? How many piece?
ฮะ
One or two you need?
One or two, one. เอาอันเดียวพอรับประกันนะ
อ๋อ
Where take the Cavera? Where you come from?
At Thailand.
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 Yeah, TTC Thailand. I'm
No, me.
No, I'm a MSR, MSR maintenance MSR.
Vietnam.
Lubeck or Embolo.
Oh, that is good people, good people.
Yes.
Okay, thank you.
Okay, thank you.
Thank you friend.
เมื่อกี้ใส่ชาร์จมันเอาใส่
Bye. Thank you friend.
Bye.
Okay, bye.
สำหรับภาพบรรยากาศในตลาดก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ผมนนท์ ARNOLD_story ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ